สี่ หุ้น Cybersecurity ที่น่าสนใจในยุคนี้นะครับ คือเราเป็นยุค เอ ไอ แล้วนะยุคนี้นะครับ ก็ถ้าเราเนี่ย gen รูปภาพด้วยการใช้ ChatGPT Gemini ได้นะครับ ระดับแฮกเกอร์เนี่ยก็ใช้ เอ ไอ ในการโจมตีบริษัทได้นะครับ ถ้าเราเชื่อแบบนี้นะครับ เราก็ต้องลงทุนในพวก Cybersecurity นะครับ Cybersecurity เนี่ยคือทำหน้าที่ตรวจสอบสแกนหรือว่ากำจัดภัยคุกคามต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้ ฐานข้อมูลของเราเนี่ยโดนแฮ็กนะครับ ก็ตัวแรกนะครับที่ผมชอบที่สุดนะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือ CrowdStrike ครับ CrowdStrike เนี่ยเป็นบริษัทที่แบบว่าปีแบบตอนนี้เริ่มจะเป็น เอ จี ไอ แล้วเขาปั้น เอ ไอ มานะครับ เพื่อจู่โจมไล่ล่า ไล่ล่าพวกแฮกเกอร์อะไรผิดสังเกตกำจัดกำจัดกำจัดนะครับ แล้วภายในประมาณปี สองพันยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย หรือ ยี่สิบแปดเนี่ยผมไม่แน่ใจ เขาจะเริ่มพัฒนาจนกลายร่างเป็น เอ จี ไอ นะครับ เอ จี ไอ คือแบบขั้นเทพคำว่า เอ จี ไอ เนี่ยหมายถึงว่า เอ ไอ ที่ถูกพัฒนาถูกสอนมาโดยตรงในเรื่องนั้นๆนะครับอ่ะในเมื่อ Cybersecurity เนี่ยนะครับถูกพัฒนาเป็น เอ จี ไอ มาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วแล้ว ปี สองพัน เท่าไหร่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ คือความสามารถของ เอ ไอ เนี่ย พอมันทำอะไรไปมันจะจำทำอะไรไปมันจำทำอะไรไปมันจะจำอะไรผิดพลาดมันก็จะจำไว้นะครับ ประมาณผู้บริหารเนี่ยบอกเองว่าประมาณปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ จะเริ่มเป็น เอ จี ไอ ที่โคตรเทพแล้วนะครับ พอโคตรเทพก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าคุณพี่สอนลูกเล่นกีตาร์แล้วก็พยายามปั้นให้มันเล่นกีตาร์มาตลอดเออห้าปี สิบ ปีอะไรก็ว่าไปจนกระทั่งวันนึงอ่ะ มันเล่นกีตาร์เนี่ยโคตรเทพประมาณนั้นแหละนะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆ อนาคต เอ จี ไอ ตัวเนี้ยจะโคตรเทพที่สุดในตลาดนะครับ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเอ่อ แซด เอส นะครับ แซด เอส เนี่ยจะเป็น Cyber Security แบบประเภท Zero Trust คือจะเป็นด่านแบบว่าเออตรวจเช็คคือไม่ไว้ใจใครอ่ะมึงเป็นเจ้าของบริษัทจริงใช่ไหมกรุณากรอกโค้ดด้วยนะครับกรุณากดกรอกโค้ดด้วยกรอกโค้ดในใส่แพลตฟอร์มก่อนที่ตัวเองจะทำงานด้วยนะครับแบบ Zero Trust ตลอดเวลาเลยเพื่อป้องกันภัยคุกคามป้องกัน Data ของบริษัทนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างดีนะ ซึ่ง ตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นตัวที่เล็กกว่า CrowdStrike นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่แบบว่าอยากจะเข้าไปแล้วให้มันเติบโตไปได้ที่ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะ Market Cap มันก็เล็กกว่าอย่างเงี้ยเออก็ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับตัวต่อไปเป็น Palo นะครับ Palo นี่คือ Market Cap ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งในบรรดาที่ผมที่จะพูดเนี่ยนะมันใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบตัวที่แบบว่าป้องกันป้องกันภัยคุกคามเน้นป้องกันเป็นหลักนะครับ เน้นป้องกันเป็นหลักเออก็ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวเองเนี่ยก็เริ่มที่จะพัฒนา เอ ไอ เหมือนกันเหมือนแข่งกับ CrowdStrike นะครับ แต่อาจจะตามหลังอยู่นิดๆหน่อยๆตามความคิดเห็นผมนะ อาจจะตามหลังนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ก็ใครพิจารณาดูว่าเออนั้นปีฐานลูกค้ามันอยู่มานานฐานลูกค้าน่าจะเยอะน่าจะทำได้ดีกว่า CrowdStrike ก็ลองพิจารณาดูครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Rubrik นะครับ อาร์ บี อาร์ เค นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นประเภทที่แบบ reset ข้อมูลนะครับ โดนโจมตีใช่ไหมโดน cyber โดน